สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวัน พุธที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจะปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง จุดนะครับโดยลดลง ศูนย์จุดแปดสาม จุดคิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบจุดหกแปด ล้านบาทเรียกว่าแหมลบเพียงเล็กน้อยเรียกว่าหลังจากที่คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.เรียกว่ามีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีหรือว่าเป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับเรียกว่าทิศทางตลาดหุ้นในวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทร บรเชษฐ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนาสินสักครู่ครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้หุ้นบ้านเราถือว่าปรับตัวลดลงเรียกว่าแหมไม่ถึงหนึ่งจุดวันนี้เกิดอะไรขึ้นตลอดชั่วโมงการซื้อขายในวันนี้ครับ
ครับก็ต้องบอกว่าเซ็ตไทยก็ยังเป็นภาพคล้ายๆเมื่อวานนะนะครับก็ช่วงแรกก็ รักษาตัวแดนบวกได้ส่วนช่วงท้ายก็ยังมีแรงนะครับลดน้ำหนักออกมานะครับแรงกดก็จะเป็นหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ หุ้นในกลุ่มที่ผลการเองมีแนวโน้มผิดหวังหรือว่ากลุ่มที่ได้รับผลกระทบเชิงลบจากดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับก็ยังเป็นตัวถ่วงตลาดไม่ว่าจะเป็นตัว เอส ซี จี พี Packaging นะครับตัวสยามซีเมนต์นะครับ โอ อาร์ นะครับแล้วก็รวมถึงตัวพวก Consumer Finance รายตัวครับผม
ครับผมตรงจุดนี้หลังที่กนง.เขามีการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายได้ว่าถือเป็นไปตามคาดนะ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตรงจุดนี้ ทิศทางของหุ้นเองเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับพวกเกี่ยวพันกับดอกเบี้ยเนี่ยคุณกรภัทรมองอย่างไรครับ
จริงๆเราค่อนข้างมองเอ่อทิศทางเงินเฟ้อบ้านเรานะครับน่าจะคงคงหรือว่าค่อยๆทรงแล้วก็ลดระดับอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับนั่นก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าดอกเบี้ยนโยบายตอนนี้นะครับอาจจะเป็นปลายทางแล้วนะครับหรืออาจจะสิ้นสุดแล้วก็ได้นะครับก็คงไม่ได้มากไปกว่านี้มากนักนะครับก็น่าจะเป็นระดับที่เหมาะสมกับการเติบโตเศรษฐกิจไทยซึ่งปีนี้เองเนี่ยต้องบอกว่า เอ่อแบงก์ชาติเองก็ยอมรับนะครับว่ามันมีอัพไซด์ในเรื่องตัวอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่ฟื้นตัว
อืม
ค่อนข้างโดดเด่นจริงแล้วก็เห็นภาพเหมือนกันว่าภาคบริการเองเนี่ยสามารถส่งผ่านต้นทุนในเรื่องตัวเงินเฟ้อไปที่ภาคการบริโภคได้นะครับก็ชัดเจนว่า ภาพแบบนี้สะท้อนว่าอัพไซด์บ้านเราก็คือพวกหุ้นภาคบริการนะครับท่องเที่ยวการบริโภคน่าจะมีโอกาสที่จะเป็นตัวประมาณการของบ้านเราที่เร่งขึ้นสีไทยเนี่ยแบงก์ชาติส่งสัญญาณนะว่าจะกลับไปเท่าปี สองพันสิบเก้า ก็หมายความว่าถ้า total value ของ จี ดี พี ขนาดนั้นเนี่ยนะครับ จี ดี พี ไทยก็จะโตที่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ได้นะครับก็จะเป็น upside risk ในภาพรวมคือว่าเซ็ตเองยังอยู่ในจุดของการเซ็ตตัวนะครับที่เตรียมที่จะปรับตัวขึ้นอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นกรอบวันพรุ่งนี้ก็ให้กรอบไปที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า นะครับแนวรับอยู่ที่ หนึ่งหกเจ็ดสอง ครับผม
ครับผมนะรายการกล้วยหอมกับกูรูนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากนะครับที่มาให้มุมมองวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ โนมูระพัฒนสินผมเชื่อว่านักลงทุนได้ฟังมุมมองจากคุณกรภัทรกันไปแล้วผมจะใช้ข้อมูลเหล่านี้นะมาพิจารณาในการ ตัดสินใจนะครับในการซื้อขายหรือในการลงทุนในตลาดหุ้นในวันพรุ่งนี้